สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนเจ้าตัวไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายของ R3 นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวด้วยครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะมาเปลี่ยนให้ดูกันนะครับแล้วก็จะมีปลั๊กต่อนะครับสามารถติดตั้งได้เลยแทนกับตัวไฟเลี้ยวเดิมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวไฟท้ายนะครับจุดคลายน็อตนะครับก็จะมี2จุดนี้นะมันจะเป็นจุดยึดของตัวฐานของไฟท้ายนะครับก็เดี๋ยวผมมาถอดให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เราก็ถอด คีบออกก่อน ตัวนี้เราก็คลายน็อตออกได้เลย แล้วก็ตัวไฟลิ่งข้าง สองข้างนี้ครับที่ว่าถอดไว้ก่อนแล้วนะครับเราก็จะ กางออกแล้วก็ดึงตัวไฟท้ายออกได้เลยเพราะว่ามันจะมีตัวจุดยึดอยู่ด้านใน2จุดตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่คลายไฟลิ่งออกมันก็จะดึงไม่ออกด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะผมก็ จะง้างตัว2จุดนี้ออกนะครับที่ผมชี้ให้ดู แล้วตัวนี้เราก็จะยกตัวไฟท้ายออกได้เลยครับ สำหรับตัวไฟท้ายนะครับเนี่ยเราก็จะต้องถอดปลั๊กที่อยู่ใต้เบาะคนขับนะครับจะอยู่ใต้นี้ก็เดี๋ยวตอนติดตั้งเนี่ยผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหัวมาเฉพาะรุ่นของ R3 เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวปลั๊กนะครับเอาไว้สำหรับเสียบกับตัวกล่องไฟของตัวรถนะแล้วก็จะมีสายของไฟเลี้ยวมาให้2เส้นนะครับเป็นไฟเลี้ยวซ้ายกับขวานะตัวนี้เนี่ยเราก็มาติดตั้งกันเลยครับ ตัวนี้เราใส่ยึดกับ จุดเดิมได้เลยนะเพราะว่าเป็นของเฉพาะรุ่นมาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เราก็ค่อยๆง้างออกนะครับเพราะว่า มันจะลงล็อกมันพอดี ตัวนี้ พอมันลงล็อกเนี่ยเราก็กดตัวแฟริ่งตัวเนี้ยเข้าหากันนะครับมันก็จะยึดอยู่ พอดีกับตำแหน่งเดิมของตัวไฟท้ายเรานะครับ แล้วต่อมานี้ผมก็จะมา ให้ดูตัวปลั๊กต่อนะครับ อย่างที่ผมบอกนะตัวปลั๊กต่อของไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นหัวตัวนี้นะครับเป็นหัว สามแฉกเหมือนกับตัวนี้เลย ทีนี้เราก็มา เสียบให้เข้ากับพอดีรูนะครับเราสังเกตดูที่ตรงหัวกดตรงนี้นะ เราเอาหัวด้านนี้ขึ้นไว้นะครับเดี๋ยวเราใส่แล้วเราก็กดแล้วก็ ยัดเข้าไป ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ การใส่ปลั๊กตัวไฟท้ายนะแล้วก็จะมี ตัวไฟเลี้ยวอีก2ข้างตัวนี้นะครับ สำหรับไฟเลี้ยวเนี่ย เราไม่ต้องเป็นห่วงว่าทำไมถึงมีมาแค่2เส้นนะครับเพราะว่า สายลบเนี่ยจะอยู่ที่ตัวปลั๊กอยู่แล้วเราก็เสียบตัวไฟเลี้ยวแยกไว้ได้เลย จุดนี้เราก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาประกอบคืนตามแบบเดิมที่เราถอดออกนะแล้วก็มาเปิดตัวไฟท้ายให้ดูกันนะครับ สำหรับตัวไฟท้ายนะครับที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะมันจะมีตัวไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับก็เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูกันนะครับ นี่ก็เป็นตัว ไฟท้ายนะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวเนี่ย เราสามารถปรับได้นะครับว่าจะให้กระพริบเร็วหรือกระพริบช้าเราก็สามารถปรับที่ดีเลย์ได้เลย แล้วก็ตัวไฟเบรกก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเองได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวไฟเลี้ยวของเฉพาะรุ่นเลยก็สำหรับวันนี้การติดตั้งตัว ไฟท้ายนะครับสำหรับรุ่น R3 ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใครอยากให้ผมติดตั้งกับรถรุ่นไหนอีกนะครับเป็นอุปกรณ์ชิ้นไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของทางร้านกันด้วยนะครับ